ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการปรับองค์กรเข้าสู่วิถีใหม่ มุ่งเน้นการพัฒนาภาคการเกษตร ให้สอดคล้องกับบริบททางสังคมปัจจุบัน และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยได้พัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้เป็นดิจิทัลมากขึ้น ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาอำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกร และบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตร ภายใต้แนวคิด ดี โอ เอ อี Next Step ขับเคลื่อนงานส่งเสริมเกษตรวิถีใหม่ สำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการส่งเสริมการเกษตรตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในพื้นที่ต้นแบบกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแล ภายใต้แนวคิด ดี โอ เอ อี Next Step โดยดำเนินการดังนี้ การถ่ายทอดความรู้ Training มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ดี ดับเบิลยู ทั้งในรูปแบบเผชิญหน้าและรูปแบบออนไลน์ ใช้เวทีการประชุม พี เอ็ม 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 และการประชุมต่างๆ ร่วมกันทำความเข้าใจวางแผนการขับเคลื่อนงานโครงการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ระดับอำเภอ ใช้เวทีการประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอประจำเดือน ในการส่งต่อนโยบายสู่การปฏิบัติงานในพื้นที่ เพื่อร่วมกันกำหนดเป้าหมาย วางแผนการทำงาน พูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหาอุปสรรคในการทำงานส่งเสริมการเกษตร การเยี่ยมเยียน Visiting ทั้งในรูปแบบออนไลน์และแบบเผชิญหน้า เน้นการนัดพบแบบกลุ่ม เพื่อสร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เช่น การจัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกรผู้นำ การเยี่ยมเยียนแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแล เพื่อวางแผนพัฒนาและสอบถามความต้องการที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มแปลงใหญ่ในพื้นที่ การจัดงาน Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การอบรมโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง และการศึกษาดูงานกลุ่มแปลงใหญ่ของสำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ การนิเทศงาน Supervision มีทั้งแบบเผชิญหน้าและรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom Line Meeting เพื่อนิเทศงานและขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร เติมเต็มองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้อง รับทราบปัญหา อุปสรรคในการปฏิบัติงานในพื้นที่ และร่วมแก้ไขปัญหา รวมทั้งร่วมกันสรุปผลการนิเทศงาน การสนับสนุน Supporting เจ้าหน้าที่ เช่น การสนับสนุนสมุดทะเบียนเกษตรกร แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการ เครื่องจับพิกัด จี พี เอส และองค์ความรู้การใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในกลุ่มแปลงใหญ่ สนับสนุนทางด้านวิชาการ สนับสนุนองค์ความรู้ด้านการใช้สารชีวภัณฑ์ และการใช้ระบบน้ำอัจฉริยะ รถแบ็คโฮ เครื่องสไลด์ทุเรียน เครื่องกวนทุเรียน พาเลท ตู้แช่ และบรรจุภัณฑ์ การจัดการข้อมูล Data Management การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เช่น การจัดทำปฏิทินการปลูกทุเรียน การรายงานภาวะการผลิตพืชรายเดือน การจัดทำข้อมูลต้นทุนการผลิต การปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร การจัดทำแผนการผลิตของกลุ่มและรายบุคคล การจัดทำแผนการพัฒนาการเกษตรของกลุ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดทำให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การดำเนินงานตามแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ คณะทำงานได้คัดเลือกกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแล โดยใช้แนวทางการดำเนินงานจากกลุ่มนำร่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การจัดทำแผนพัฒนาขับเคลื่อนการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ มีการดำเนินงานจัดเวทีชุมชน ร่วมกับสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแล สมาชิกวิสาหกิจชุมชน และ smart farmer อำเภอลับแล เพื่อร่วมจัดเวทีชุมชน ตามแนวทางการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ณ แปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแล วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการวิเคราะห์จัดทำสรุปผลการจัดเวทีชุมชน โดยใช้เครื่องมือในการจัดทำแผน เป็น SWOT Analysis และปฏิทินการผลิตทุเรียน มีการบูรณาการแผนในการของงบประมาณสนับสนุนจากการจัดเวทีชุมชน คัดเลือกกิจกรรมที่มีความพร้อมในการดำเนินการ เพื่อบูรณาการกับโครงการที่มีงบประมาณอยู่แล้ว และของงบประมาณสนับสนุนต่อไป การขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่ ต้นน้ำ เน้นการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อย ที่พร้อมจะพัฒนาการผลิตและการตลาดร่วมกัน โดยวางระบบการผลิตและการบริหารจัดการในแนวทางเดียวกัน เพื่อประหยัดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต โดยเน้นการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด สมาชิกได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี จำนวน แปดสิบเก้า ราย ได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย ทุเรียนหลงลับแล หลินลับแล จำนวน สิบ ราย กลางน้ำ มีการรวมกลุ่มดำเนินการผลิตปุ๋ยหมักสารชีวพันธุ์ รวมถึงการผลิตถ่านไบโอชา มีแปลงทดลองระบบน้ำอัจฉริยะ โดยความร่วมมือของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอุตรดิตถ์ ปลายน้ำ มีการรวบรวมรับซื้อผลผลิตของกลุ่มแปลงใหญ่ จำหน่ายให้กับผู้บริโภคในราคาเป็นธรรม ณ ร้านค้าของกลุ่ม มีการแบ่งปันผลกำไรให้แก่สมาชิกภายในกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแล การแปรรูปทุเรียน ทุเรียนทอด ทุเรียนกวน การขับเคลื่อนงาน มีภาคีเครือข่าย ภาครัฐ เอกชน ภาคประชาชน มีการนำ บี ซี จี มาใช้ในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มดังนี้ B Bioeconomy มีการคัดเลือกต้นพันธุ์ดี จากการเพาะต้นกล้าใช้เอง และขยายพันธุ์พืชโดยการเสียบยอด มีการนำระบบน้ำอัจฉริยะมาใช้ในแปลง มีการแปรรูปผลผลิตทุเรียน ทุเรียนทอด ทุเรียนกวน เพื่อเพิ่มมูลค่า C Circular Economy มีการผลิตถ่านชีวภาพไบโอชา จากเศษวัสดุรองกองทุเรียน มาใช้ในการปรับปรุงบำรุงดิน G Green Economy การผลิตสารชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มา ในการป้องกันกำจัดเชื้อราและการผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพ ผลที่เกิดขึ้นมีการดำเนินกิจกรรมที่สร้างการเปลี่ยนแปลงต่อเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรได้แก่ หนึ่ง ลดต้นทุนการผลิต โดยการรวมกลุ่มเพื่อผลิตสารชีวพันธุ์และใช้ถ่านไบโอชาปรับปรุงบำรุงดิน สอง การเพิ่มผลผลิต การให้ความรู้ การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยก่อนเข้าร่วมโครงการมีผลผลิตเฉลี่ย แปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ หลังเข้าร่วมโครงการมีผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ สาม การพัฒนาคุณภาพ สมาชิกได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี จำนวน แปดสิบเก้า ราย ได้รับเครื่องหมาย จี ไอ จำนวน สิบ ราย
สี่ การบริหารจัดการ มีกลไกการขับเคลื่อนงาน โครงสร้างการบริหารจัดการกลุ่ม จดทะเบียนนิติบุคคลเป็นบริษัท วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ทุเรียนเมืองลับแลจำกัด มีคณะกรรมการในการบริหารจัดการจำนวน ยี่สิบสอง คน มีการแบ่งการทำงานบริหารจัดการเป็นระบบ ห้า การตลาด เพิ่มมูลค่าด้วยการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การพัฒนาบรรจุภัณฑ์